คลิปนี้ใครที่หากระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้อยู่ห้ามพลาดนะ วันนี้ผมพามาดูรีโวเข้าใหม่นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ ดูภายในนะครับ ดูสภาพ ภายในสวยนะครับ รถไม่ช้ำ ได้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 39,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ รีบติดต่อเข้ามาเลย เพราะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวแคปยกสูงและเกียร์ออโต้ไมล์น้อย ส่วนรายละเอียดทั้งหมดคันนี้เป็นยังไงติดตามในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่ช่องโอ๊ตรถมือสองนะครับ ผมมาอัปเดตรถกระบะกันบ้างนะครับ ตอนนี้รีโวเราเข้าเยอะนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น คันล่าสุดนะรุ่นล่าสุดที่เราเอาเข้ามานะและไมล์น้อยด้วยสำหรับ Toyota Revo 2.4e นะครับเป็นตัว Smart Cab Prerunner ปี 2019 นะครับปี 19 ปี 20 นะครับสภาพสวยเลยนะเป็นตัวโฉมหน้าหล่อทะเบียนคันนี้ก็ 3208 นะครับคันนี้ปรับสภาพแล้วครับรถยังว่างใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้ในงานส่วนตัวนะครับ ไว้ใช้ที่บ้านหรือใช้ในธุรกิจส่วนตัวนะครับ ได้เลยคันนี้ผมแนะนำเลยนะ เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้เพราะว่าหนึ่งสภาพสวยตัวเลขไมล์น้อยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ที่ติดหลังคาแคลรี่บอยมาใช้สอยประโยชน์ได้เยอะมากนะสำหรับคันนี้สนใจคันนี้ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ ติดต่อมาได้เลย 0984465222 นะครับ เบอร์อยู่ด้านล่างแล้วติดต่อมาได้เลย เลขไมล์30,000 โล กับราคาเปิดอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ว่าสภาพ เป็นยังไงนะครับ หลังจากปรับสภาพนะครับ ตัวรายละเอียดของสีนะครับ สีนี่คือเงามากนะครับ สวยด้วยนะครับเหลี่ยมสันตัวฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ด้านข้างด้านหน้าขวานะ ไฟโคมเดิมๆใสๆนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับกันชนก็ไม่มีรอยเบียดรอยชนนะครับ ขีดข่วนหนักๆมาไม่มีกระจังเองนี่ก็จะเป็นโครเมียมนะสลับกับสีดำเงานะสภาพสมบูรณ์มาก ถือว่าสภาพดีเลยนะครับ นี่คือรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเขานะครับ เราปรับสภาพขัดสีฉวีวรรณให้แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้มีกระจกมองมุมอับสายตาด้านข้างมาให้เพิ่มเติม นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ถ้าสนใจคันนี้นะครับ เบอร์ด้านล่างนะ เราเหลือคันเดียวแล้วสำหรับคันนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ รายละเอียดของตัวล้อแม็ก คันนี้ได้แม็ก 17 นิ้วนะครับ 26565 R17 นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางปี 2019 ถือว่าหมดอายุแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็ซุ้มล้อสภาพสวยนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมแน่นอน นะ ไม่มีผุไม่มีสนิม กระจกบานหน้าเองก็ยังคงเป็น part เดิมโรงงานนะครับ ภาษี คันนี้ภาษีถึงปลายปีเลยนะครับถึงกันยานะครับก็น่าใช้นะสำหรับ Revo ตัวรุ่นนี้นะครับสภาพสวยสภาพดีเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับใครหารถไว้ใช้งานไว้บรรทุกของนะแบบติดหลังคา Carry Boy มาเนี่ยผมเปิดแคปมาให้ดูเลยแล้วก็ติดหลังคา Carry Boy มาให้ด้วยนะครับติดต่อมาเลยนะครับ 400,000 กว่าบาทนะ459ผ่อนเริ่มต้น 8,000 ยังไงก็คุ้มนะผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะครับดูอย่างรายละเอียดภายในคอนโซลนะครับ คอนโซลสีดำเกียร์ออโต้นะครับแอร์แบ็ก3ใบ มีกล่อง cool box อันนี้เป็นกล่อง cool box นี่ สำเนาเล่มรถอะไรต่างๆเรามีให้นะ เรามีให้อยู่แล้วตัวสำเนาเล่มรถนะครับ คันนี้รถผลิตปี 19 นะครับภาษีต่อปีนี่ปีละ1,000 กว่าบาทเอง 1,300นะครับภาษีต่อปีปีละ 1,300 เครื่องเล่นวิทยุแอร์อนาล็อกนะครับ มีช่อง power outlet นะครับไว้ต่อที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ต่อกล้องหน้านะครับ เกียร์อัตโนมัติ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มาให้ด้วยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับนี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับเพดานก็สวยนะครับ เพดานสะอาดสะอ้าน เพดานสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ตัวเบาะเองนี่เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้านี่ลวดลายนี่สวยมาก เบาะแบบไม่ช้ำเลยนะครับคันนี้คือเบาะแบบไม่ช้ำเลยนะครับแล้วก็ตัวพื้นพรมนะครับ ตัวพรม ไม่มีชนหนักจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะนี่ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะภายในแคบนี้น่าจะไม่มีการบรรทุกของไม่มีอะไรมานะครับสำหรับคันนี้นะนี่ดูประตูแคบนะครับ หัวน็อต โครงสร้างดีเลยนะครับ459ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะรถสวยแน่นอนอันนี้คือเราการันตีอยู่แล้วนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมบอดี้เดิมนะครับรถไม่มีการตัดต่อตัวถังมานะครับแล้วก็ติดหลังคาแคลรี่บอยมาให้แล้วอายุรถอยู่ประมาณ 5-6 ปีนะครับเลขไมล์ 30,000 โลยังไงก็คุ้มนะครับยังไงก็คุ้มนะเนี่ยสติกเกอร์ Prerunner ติดอยู่ครบสติกเกอร์ด้านท้ายตัวพวกตัวหนังสือตัวรุ่นนะครับติดอยู่ครบหมดเลยนะคันนี้เป็นตัวรุ่น E นะเป็นตัวรุ่น E นะครับกันชนมีเซ็นเซอร์มาให้2ตำแหน่งซ้ายขวา นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดดูด้านใน ผมขออนุญาตเปิด ฝาท้ายนะครับ คือต้องบอกเลยว่า ด้านท้ายไม่ได้บรรทุกของแน่ๆนะครับเพราะว่าไม่มีร่องรอยริ้วรอยเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าใช้น้อยด้วยซ้ำนะครับรายละเอียดสวยจริงๆนะครับ โอ้คุ้มมากใครเอาคันนี้ไปนะครับ โครงสร้างเดิม โครงสร้างด้านท้ายนะครับ ตามร่องตามมุมนะครับตะเข็บเดิม ตะเข็บเดิมทั้งสองข้างเลยตะเข็บเดิมหมดนะอันนี้คือตะเข็บเดิมเลยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะถ้าสนใจนะครับรถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับอยากได้กระบะแคปนะครับบรรทุกของเกียร์ออโต้ปีใหม่ๆไม่น้อยคันนี้ครบจบในคันเดียวเลยจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับขอแค่มีรายได้เริ่มต้น 16,000 บาท 17,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบพนักงานบริษัทข้าราชการเกษตรกรนะครับเจ้าของธุรกิจออกรถได้หมด นะครับหรือกลุ่มข้าราชการไม่มีเครดิตรับสิทธิพิเศษนะครับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกลุ่มลูกค้าที่มีประวัติเครดิตเลยรีบติดต่อเข้ามาออกรถวันนี้เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับไม่อยากให้พลาดนะเหลือเดือนสุดท้ายแล้วนะปลายปีแล้วนะครับใครที่กำลังมองหารถใช้งานครับตอนนี้ไฟแนนซ์เราเร่งปล่อยรถมากนะครับช่วงปลายปีแล้วก็เงื่อนไขดีๆแบบนี้สำหรับลูกค้าเพชรยนต์เท่านั้นนะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้ 39,000 นะครับไมล์ 39,000 รอบต่อไปนี้จะอยู่ที่ 40,000 รอบก่อนหน้านี้มาแล้ว 30,000 นะครับ 40,000 เข้าศูนย์ตรงทุกหมื่นโลนะ อันนี้รถเข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับสภาพสวยแน่นอนนะไม่ช้ำเลยตัวพวงมาลัย นะครับสวิตช์ปุ่มกดอะไรต่างๆสภาพสวยตัวคอนโซลก็สภาพสวยเหมือนกันนะครับ เบาะฝั่งคนขับนี้ไม่ช้ำเลย นะปีกเบาะนะครับหัวหมอนอะไรพวกนี้ไม่ช้ำเลย โครงสร้างตัวรถฝั่งด้านขวาเองก็ไม่มีร่องรอยการชนหนักๆมานะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนัก กระจก part เดิม ตัวสาย belt นะครับตัวรายละเอียดตัวรถเนี่ยพวกเนี้ย สภาพใหม่จริงๆริ้วรอยแทบไม่มีเลย นะครับคุ้มนะครับใครได้คันนี้ไปนะครับ459ผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4e นะรถสวยจริงๆกระจกเปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะครับแผงประตูนี่เนี้ยบเลย นะครับแผงประตูนี่เนี้ยบเลย โอเคนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาเลยนะครับตอนนี้มันเหลืออยู่แค่คันเดียวนะที่เป็นตัวแคปยกสูงออโต้นะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างด้านหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าโครงสร้างเนี่ยเดิมแท้จริงไหมมีชนหนักมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามพร้อมกันครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นรถที่ชงปรับสภาพแล้วเนาะเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับ150 แรงม้าสำหรับคันนี้นะรายละเอียดตัวห้องเครื่องก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ให้ดูเลยใกล้ๆโครงสร้างเดิมนะครับ รายละเอียดตามจุดต่างๆกล่องควบคุมระบบ ABS นะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะตัวสายไฟไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับหัวน็อตนะครับหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับด้วยนะตัวฝากระโปรงและคำว่า Toyota คมๆชัดๆแบบนี้เลย นะครับไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับนะ ส่วนคานด้านหน้านะครับคานหน้าก็ สภาพเดิมเลย ตัว R นะครับตัวสัญลักษณ์ต่างๆบริเวณคานหน้ายังเห็นได้ชัดเจน นะครับคานหน้าสวยนะครับคานหน้าสวยเลยแบตเตอรี่ของ GS แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ GS แบตเตอรี่ ยังสภาพดีอยู่แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราเช็คระบบไฟให้อีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนแผ่นเพจตัวรถ คันนี้ผลิตปี 19 กลางปีนะครับแล้วก็ตัวเพจมกนะครับ สภาพโครงสร้างสภาพถือว่าสมบูรณ์นะครับนี่รายละเอียดในห้องเครื่องสมบูรณ์ทุกจุด นะหัวน็อตสวยนะครับตามซอกไม่มีสนิมแล้วก็ตัวฝากระโปรงเองนะครับตัวซีลตัวรูน็อตอะไรต่างๆเนี่ยสภาพสมบูรณ์กิ๊บล็อกติดอยู่ครบหมดเลยนะครับกิ๊บล็อกติดอยู่ครบหมดนะครับตัวเม็ดอาร์คนะครับรูน็อตกลมคมนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับ มีแค่คันเดียวนะที่เป็นตัวแคปออโต้ยกสูงนะครับแล้วก็เลขไมล์น้อยไมล์ 30,000 กิโลนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆใครสนใจติดต่อมาเลยที่เบอร์ 0984465222 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะถ้าอยากจะนัดดูรถหรือดูรถคันนี้จบแล้วนะครับต้องการจองนะครับเพื่อดำเนินการเรื่องการไฟแนนซ์หรือซื้อสดยินดีเลยนะครับรถสภาพสวยจริงคันนี้ด้วยสภาพตัวรถที่ ใช้น้อยสภาพมันเลยค่อนข้างสดนะและเหลือคันเดียว 459,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทเท่านั้นเงินเดือนหรือรายได้ 16,000 บาทขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวจบพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษด้วยสำหรับคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ 0984465222 นะครับนึกถึงรถกระบะรถครอบครัวมือ 2 เกรด A นึกถึงผมโอ๊ตรถมือ 2 วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ